สวัสดีทุกคนครับผมก็ <laughs> มาทื่อๆเลยนะ มันไม่ได้ลงคลิปนานอ่ะแล้วไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้งานก็เยอะนะครับ ผมจะมาแบ่งปันอันนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่แพ็คนะครับ แบตเสื่อมแบตหมดไวนะครับ บางคนก็จะดูไม่ออกหรอกว่ามันเป็นอะไรวะใช้แป๊บเดียวก็หมดอะไรเงี้ยเอาจริงมันเกิดจากอาการแบตเสื่อมนะครับ ตัวนี้มีอาการแบตเสียนะครับ2ชุดเซลล์นะครับ ลักษณะแบตพวกนี้แบต18650นะเขาจะเรียกเป็นลักษณะ เป็น PS นะครับ ก็คือกี่ P กี่ S นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น 5P ก็คือขนานกัน 5 เซลล์นะครับ ก็คือ 5P นะครับ ส่วน S ก็คือจำนวนเซลล์ในการอนุกรมกันนะเพื่อให้ได้โวลต์ output ออกมา อย่างตัวนี้ก็เป็นอันนี้เป็น 1S 2S 3S 4S 5S 6S แล้วก็ 7S นะครับ ตัวนี้เป็น 7S นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยว 11.1 11.1 22.2 ประมาณ 24 โวลต์นะ ประมาณ 23 22.2 23 24ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 24 กว่าโวลต์นั่นแหละนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ คำนวณเอาแล้วกันนะครับ 3.7 คูณ 7 นะครับ ก็นี่นะ คือมันเสียมา 2 ตัวก็คือเราวัดดูเลยนะไฟครับ ตรงเนี้ยก็คือแบต 4.1 4.1 เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้นะครับ ผมวัดไว้แล้วนะครับ ส่วนเซลล์นี้น่าจะมัน2กว่าแล้วตรงนี้น่าจะ3กว่า ก็คือตรงเนี้ย แบตมันเสื่อมแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันเสียตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนก็คือมันควรจะเปลี่ยนยกชุดเซลล์นะครับ ก็คือมันก็ทำได้นะ แล้วทีนี้ก็จะใช้ได้นานเหมือนกัน แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยแบตใหม่ก็จริงแต่ที่เราเปลี่ยนไปใหม่อะแต่ว่า ตัวเก่าอะไม่รู้ว่ามันจะเสื่อมอีกทีตอนไหนนะครับ มันก็จะ อาจจะเสื่อมในอีกไม่นานหรืออาจจะเร็วจะช้านี่ก็แล้วอีกทีนึงนะครับแต่นี้เวลาถอดเราก็กระแทกเข้าไปเลยนะครับ ฝั่งตรงนี้นะ มันเป็นแบตของจีนนะครับ มันถ่ายมือเดียวอะ ขอแอบตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเค พอเห็นเนาะ อันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับ ก็คืออยากจะแบ่งปันวิธีการซ่อมวิธีการแก้ปัญหานะ เพราะว่ามันมีหลายคนเจออาการนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็คือมันเป็นแบตแพ็คแบตจีนนะครับ มันจะแกะง่ายหน่อย แบตถ้าเป็นแบตแพ็คของไทยนี่ก็จะแกะยากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตจีนนี่แกะง่ายมากนะครับ ตัวนี้ก็คือเราต้องลอกไอตัวแผ่นนิกเกิลเนี่ยออกก่อนนะครับ การลอกก็ระวังด้วยนะครับ อันตรายเหมือนกัน ถ้าไปโดนพวกอื่นอย่างเงี้ย มันก็ spark อาจจะบึ้มมาเลยก็ได้นะ ก็ลอกออกมาแล้วผมก็จะถอดเซลล์นะ วิธีการถอดเซลล์ผมก็จะใช้เป็นพวกอะไรก็ได้ครับ เอาไปทิ่มตรงเนี้ยนะครับ ตรงหัวแบตเนี่ยนะครับ ทิ่มลงไปนะครับ เพราะมันกล่องจีนนะมันง่ายๆก็ออกครับ เนี่ยเห็นไหมออกแล้ว ของจีนมันออกง่ายมากครับ เนี่ยออกแล้ว เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง เพราะแบตพวกนี้มันเสียอยู่แล้วครับ เราไม่ได้ไปใช้ต่ออยู่แล้ว ต้องกำจัดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันแบบจะบิดจะเบี้ยวนะ กำจัดอยู่แล้วครับ อย่างตัวนี้ผมต้องลอกตัวนี้ออกอีก ตัวนี้มันยังติดอยู่เดี๋ยวผมจะถอดนิกเกิลออกให้ดูว่าถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำแลบแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็ลอกหมดแล้วนะครับ ก็ มันจะง่ายนิดนึงถ้าเป็นของแบตจีนอ่ะแต่การลอกเมื่อกี้อย่างตัวเนี้ยระวังนะครับแล้วก็จะกระแทกออกเวลากระแทกออกอย่ากระแทกขั้วบวกนะไปกระแทกด้านหลังขั้วลบนะเดี๋ยวมันช็อตเอานะครับเพราะบางเซลล์มันอาจจะยังมีไฟอยู่อะไรเงี้ยอันตรายนะครับ ใครจะกระแทกฝั่งนี้ก็ได้นะครับถ้ากลัวมันเป็นรอยก็เอาก้นแบบที่เป็นพลาสติกอย่างนี้ก็ได้ มันก็แล้วแต่แต่มันไม่ได้ใช้ต่อผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลย โอเค แบตจีนนะมันเลยเคาะอย่างนี้ก็หักนะครับพลาสติกมันหักง่ายมากแต่ถ้าเป็นแบตไทยนะไม่ได้นะครับต้องตัดก่อนนะต้องใช้แบบ ใช้พวกครีมตัดอย่างเงี้ย เนี่ยครีมตัดเนี่ยตัดตรงแง่งตรงเนี้ยออกนะครับตรงแง่งที่มันล็อกแบตไว้นะครับต้องตัดออกก่อนถึงจะเอาออกได้นะถ้าเป็นของแบตไทยนะ <laughs> ของไทยนี่ค่อนข้างดีนะอันนี้บอกเลย แต่ถ้าของพี่จีนเขาเนี่ยโอ้ไม่ไหวครับ ผมไม่รู้ว่าเซลล์ไหนมันเสียนะ แต่รู้ว่าชุดแพ็คอะชุดเซลล์อะมันเสีย2ชุดแต่ไม่รู้ว่าก้อนไหนก็มันต้องมีสักก้อนหนึ่งอะที่มันเสียจริงๆอะแต่ไม่รู้ว่าก้อนไหนมันเสียครับเราก็เปลี่ยนไปยกชุดเลยดีกว่า อย่างแบตพวกนี้ก็ต้องไปกำจัดนะอย่าไปใช้ต่อได้อันตรายนะไม่รู้จะระเบิดวันไหนนะครับอันนี้ก็ต้องไปเข้ากระบวนการกำจัดอย่างถูกวิธีนะเอาไปทิ้งถังขยะทั่วไปไม่ได้นะอันตราย ก็เรียบร้อยเนาะเอาออกมาแล้วเราก็หักพลาสติกที่มันเป็นตัวล็อกออกให้หมด ในงานนี้เครื่องมือที่สำคัญนะผมก็คือครีมตัดนะครับผมแล้วก็เป็นครีมปากจิ้งจกปากยาวอ่ะ สำคัญสุดผมว่าน่าจะเป็นครีมตัดนี่แหละ ถ้าไม่มีนี่คือทำยากครับถึงทำก็อันตรายนะจริงๆก็ไม่อยากแนะนำให้ทำหรอกแต่ก็มาแบ่งปันกันครับผมทำก็อย่างระมัดระวังกันด้วยนะ โอเค ผมจะใส่เซลล์ใหม่ซึ่งเซลล์ใหม่เนี่ยผมเบิกมาแล้วนะครับ อันนี้เซลล์ใหม่นะครับ ผมให้ดูเซลล์ใหม่กับเซลล์เก่าก่อน เซลล์เก่าเนี่ยเหมือนจะเป็นของ มันมียี่ห้ออยู่ ของ TS นะครับมันเป็นแบตจีนนะสเปคมันระบุอยู่ที่ 9.25 วัตต์หรือประมาณ 2,000 กว่ามิลลิแอมนะให้เราคำนวณนะครับก็คือเอา 9.5 เนี่ยไปหาร 3.7 นะครับมันอยู่ที่ 2,000 กว่านะครับ 2,500 ประมาณนั้น ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ตัวนี้เป็นแบต JSCH นะครับผม JSCH แบตตัวนี้ความจุเป็นความจุจริงเลยนะอยู่ตัวนี้อยู่ที่ 2,600 อันนี้จะเยอะกว่าพวกนี้นะครับก็คือถ้าเราเปลี่ยน เซลล์อ่ะเราเปลี่ยนที่มันมีความจุที่เท่ากันหรือเยอะกว่าได้นะแต่อย่าเยอะกว่าเยอะเกินไปนะเพราะว่าเวลาใช้งานอ่ะชุดเนี้ยชาร์จจนเต็มแล้วแต่ชุดเซลล์ใหม่ยังไม่เต็มอะไรเงี้ยแล้วเวลาใช้ชุดนี้หมดชุดนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะดีกว่าที่แบบว่าความจุน้อยกว่าแล้วทีนี้ก็ต้องมาลุ้นต่อว่า เซลล์ที่เหลือ ชุดไหนจะเสื่อมต่อนะครับ แต่แน่ๆชุดเซลล์ใหม่โอกาสที่จะเสื่อมต่อ น้อยมากนะครับโอเค ผมก็จะเอาใส่เข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้ตรงนี้เป็นด้านบวกเนาะด้านลบเราก็ต้องลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่เข้าไปแต่ตอนอื่นต้อง เอาตัวล็อกออกให้หมดก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว <laughs> นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมไม่อยากทำนะ มันทำนานมากครับ ก็ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงกว่าเลยนะ นานมากนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เนี่ย บ่ายโมง 30ผมทำได้11 โมงอ่ะ มันนานมากครับ มันทำนานมาก นี่แหละเป็นเหตุผลที่ไม่อยากรับมาทำนะ ก็มาดูงานนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมตรงนี้ไม่มีรางนะครับ ก็เราคำนวณกระแสมาแล้วเนาะ ก็ตรงเนี้ยมันแบตมันสเปคที่ 2.5 แอมป์โหลด 1C ก็ที่ 2.5 แอมป์ต่อ 1ชุดเซลล์นะ แผ่นตัวนี้มันได้อยู่ที่อย่างต่ำมันก็ได้แล้ว 10 แอมป์ 15 แอมป์นะครับ ก็คือขึ้น peak ได้ 4C นะ แต่สเปคแบตผมไปดูแล้ว แบตของจีนน่ะ แบตที่มันมาเป็นแบตแพ็คของมันอ่ะ มันได้แค่ 2C เองนะครับ มันไม่ได้เยอะนะ ก็ทีนี้ก็เหลือๆเลยนะครับ มันก็จะย่นระยะเวลาในการทำงานของเราด้วยนะครับ ก็เวลา service ก็ service ง่ายเนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ balance เข้ากับ ไอตัว balance check นะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นบอร์ด balance นะ มันเป็นแค่ตัวเช็คเซลล์เฉยๆนะ ถ้าเซลล์ไหนเซลล์หนึ่งมันหมดมันตัด มันก็จะสั่งตัด ตัว MOSFET นะไม่ให้ มี output ออกมานะครับ มันมีแค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปเข้า balance ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำแค่นี้เราใช้ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นไฟตอนนี้ก็คือตัวนี้เซลล์หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น0เอ้ย 4.06ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็น 4.1 4.1 4.1 หมด ยกเว้นเซลล์ใหม่ที่เราใส่เข้าไปประมาณ 3.8 นะครับ เดี๋ยวเราต้องไป balance ก่อนนะครับ โดยใช้เครื่อง balance นะครับ จะคีบ balance ทีละเซลล์หรือไม่ก็ชาร์จให้เต็มทุกเซลล์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน ก็โอเคนะครับ เป็นแนวทางเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาออกก็คือเราก็ต่อออกได้เลยนะครับ ดึงออกต่อออกอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ต้องดูตามหน้างานนะครับ มันสามารถทำได้นะ ส่วนแบบพวกนี้ก็ต้องเอาไปกำจัดนะครับ ใช้ไม่ได้ ต้องทิ้งอย่างเดียว โอเคนะครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรผมก็จะ พยายามหาคลิปมาถ่ายแล้วกัน ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ก็โอเคนะ สวัสดีทุกคนครับผม บ๊ายบายครับ
Need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.